สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่แพนเค้กให้กำลังใจลูกสะใภ้พัดชา เป็นอีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจ ที่เพิ่งจะเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมากับสารวัตรหมีศักดิ์สุนทร ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับจะรู้ดีว่าบ้านของแพนเค้กนั้น เป็นครอบครัวใหญ่อยู่ด้วยกันทั้งหมดทุกคนทำให้โมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาบ่อยๆ แล้วอีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนคลับชอบมากเลยก็คือโมเมนต์ของแม่แพมนวลนงกับลูกสะใภ้อย่างพัดชา ลวิตราภรรยาคนสวยของพัตเตอร์ เตชะธร บอกเลยค่ะว่า แม่สามีกับลูกสะใภ้นั้นรักกันมากๆ แถมยังเปิดร้านขายน้ำมังคุดด้วยกันอีกด้วยค่ะ ล่าสุดแม่แพมยังออกมาเผยโมเมนต์ขณะที่พัดชากำลังคั้นน้ำมังคุดโดยระบุว่า แอบดูแม่ลูกเขาอยู่เป็นเพื่อนกัน แม่หายเหนื่อย น้ำมังคุดบ้านเราสดมากจ้า ชื่นใจช่วยลดไขมันหน้าท้องด้วยแหละ เรื่องราวดีๆของแม่มีทุกวัน แล้วก็พูดขึ้นในคลิปว่า มีลูก ลูกก็จะอยู่ใกล้ๆแบบนี้ แม่อยู่ไหนลูกอยู่นั่นนะคะ ทำน้ำมังคุดอยู่ตอนนี้เหนื่อยละ ปิดร้านละ มีลูกอยู่เป็นเพื่อนนี่แหละ ส่งไปให้ป๊าป๊าดู ลูกสาวพอโตรู้เรื่องก็จะอยู่ใกล้ๆแม่ แม่ทำอะไรก็ไม่ไปไหนเลย และต่อมาก็โพสต์อีกว่าเป็นกำลังใจให้นะลูก คอยส่งกำลังใจให้ลูกสะใภ้คนสวยของอีฉัน ช่วงนี้ตื่นเช้าตลอดคั้นน้ำมังคุดหลายร้อยโล แม่ขอเป็นคนส่งข้าวส่งน้ำให้นะจ๊ะ แฮชแท็กเรื่องราวดีๆของแม่มีทุกวัน จากนั้นก็แซวว่า แอบดูนะคะ แอบดูลูกสะใภ้ดิฉัน เอ้าวันนี้ทำไมจะมาแต่งตัวอย่างนี้จะเป็นแม่ค้า โอ้โห ดูสิ พัดชากำลังแต่งหน้า นี่เป็นลูกสะใภ้ดิฉันนะคะ ต้องขยันอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวนี้ตื่นแต่เช้า คั้นน้ำมังคุดนะคะ ช่วงนี้มันอร่อยอยู่ช่วงเดียวก็ต้องขยันนะคะ จากนั้นทางแม่แพมก็พูดอธิบายต่อว่าลูกสะใภ้นั้นทำทุกอย่างอยู่ในห้องครัวน้อยๆนี้ ทั้งทำงานแต่งหน้า พอเหนื่อยจากทำงานก็แอบนอนพักนะคะ ไม่งั้นโดนแม่ผัวดุทั้งวันนะคะเนี่ย ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยว่าโชคดีมีคุณแม่น่ารักขนาดนี้เลยค่ะ น่ารักดีค่ะ คุณแม่แพนเหมือนสามีหนูเลยค่ะ เมื่อก่อนติดตามแพนเค้กล่าสุดติดตามแม่ลูกสะใภ้ค่ะแม่ ฮ่าฮ่าฮ่าน่ารักมาก แม่เลือกไม่ผิดค่ะ โอ้ยช่างเป็นแม่สามีกับลูกสะใภ้ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ